ค่ะ ตอนนี้สาวขอนแก่นรับตัวแทนจำหน่ายของ EVES อยู่นะคะ ยุคโควิด ผู้ใดบ่มีรายได้ สามารถทักมาได้เลยนะคะ บ่ต้องลงทุนจักบาทเลย ตอนนี้สาวขอนแก่นรับตัวแทนจำหน่ายแบบมีอยู่สามแบบเนาะค่ะ แบบแรกเป็นแบบฟรี บ่ต้องสต็อกของเอง บ่ต้องแพ็คของเอง บ่ต้องส่งของเองนะคะเนาะ แค่มีโทรศัพท์กับเน็ตเท่านั้น เดี๋ยวสาวขอนแก่นสิซอยเทรน ผู้ใดที่ว่าบ่เคยมีประสบการณ์ก็ขายได้ค่ะ แล้วแบบที่สองก็คือแบบมินิสต็อก ก็คือเฮาอันนั้นอยากลองใช้ไปนำ แล้วก็เอาไปขายนำนะคะ คือแบบว่าเอาไปนัดรับ แบบว่าเฮาสมมุติว่าเฮาอยู่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง แล้วมีลูกค้าอยู่จังหวัดเดียวกันน่ะ เพิ่นอยากนัดรับเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอาไปส่งเพิ่นได้จั่งซี้นะ อันแบบมินิสต็อกก็เปิดบิล 3,000 นะคะเนาะ สำหรับตัวนี้เนาะ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบสต็อกนะคะ คือเปิดบิล 10,000 ก็คือเฮามีทีมของเฮานะคะ มีทีม เราก็สามารถสร้างทีมของเจ้าของได้นะคะ เราก็ได้เรทราคาตัวแทนอีกแบบ